ข่าวที่สาม ผมเอามาจาก บี บี ซี นะ บี บี ซี News นะฮะ เป็นเว็บไซต์ของเขา บี บี ซี ดอท คอม นะ เป็นเว็บไซต์ slash ไทยนะ article นะ ไทย article ก็เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า ใครได้ประโยชน์จากภาวะเงินเฟ้อบ้าง อ้าว ใครอยากรู้ไหมว่าใคร <laughs> ผมก็อยากรู้ อ่ะ ไปอ่านกัน คนทั่วโลกนะ กำลังเผชิญความยากลำบาก จากราคาสินค้าและก็ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเงินเฟ้อ เอ่อ คุณดาชินีเดวิดนะนะ เป็นผู้สื่อข่าวการค้าโลกของ บี บี ซี เนี่ยเขาบอกว่ามีอุตสาหกรรมใดบ้างที่ได้รับประโยชน์จากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในขณะนี้ ไปดูกันอุตสาหกรรมแรกคือบริษัทพลังงานรายใหญ่ ผู้ประกอบการธุรกิจกลั่นเชื้อเพลิงนะฮะกำลังเป็นข่าวจากการทำผลกำไรได้มากเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากราคาขายส่งก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น และราคาน้ำมันก็ทะยานขึ้นไปอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะ เนื่องจากมีความต้องการซื้อเพิ่มขึ้น ประกอบกับมีความกังวลว่าปริมาณการผลิตน้ำมันจะลดน้อยลงเพราะปัญหาสงครามในยูเครน บริษัทอารามโกนะฮะ เป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาติของซาอุ เผยว่าทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะฮะ โอ้ กำไร สองแสน เกือบ สามแสนล้านอ่ะ อืม นะ แต่ถ้าเชลเนี่ยนะไม่ใช่สิ อารามโก้เขาไม่บอกว่าเขากำไรเท่าไหร่ แต่ว่า บี พี นะ บี พี นี่ได้กำไร สองแสน กว่าล้าน เชลนี่กำไรประมาณเกือบ สี่แสน ล้าน โอ้ บริษัทเซนติก้านะฮะ แล้วก็บริษัทแม่ของ British Gas นะ มีกำไรเพิ่มขึ้น ห้า เท่า เอาเป็นว่าก็หลายบริษัทก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นกันหลายเท่า สี่ เท่า ห้า เท่านะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายบริษัทด้านพลังงานในสหราชอาณาจักรนะ ที่ทำผลกำไรเพิ่มขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อ และก็ราคาสินค้าที่ถีบตัวสูงขึ้น ซึ่งบริษัทเหล่านี้จะต้องเผชิญการเรียกเก็บภาษีลาภลอย จากรัฐบาลในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลกำไรที่รับจากการกลั่นน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ โดยเงินภาษีที่ได้มีเป้าหมายในการนำไปช่วยเหลือคนในครัวเรือนที่รับความยากลำบากจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น ดีนะภาษีนี้เขาเรียกว่าภาษี windfall tax นะ เอ่อ อย่างไรก็ดีนะครับบอกปริมาณเชื้อเพลิงที่ได้รับที่ได้จากสหราชอาณาจักรยังถือว่ามีสัดส่วนเพียงเล็กน้อยของการผลิตทั้งหมดนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าต่างประเทศเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ คือบริษัทโรงกลั่นน้ำมัน ทีนี้มาดูในส่วนของบริษัทในไทยบ้าง อ่า ถ้าพูดถึงน้ำมันก็ไม่ต้องพูดถึงใครอยู่แล้ว ก็คือปตท.นั่นเอง ปตท.เนี่ยนะเขาบอกว่ามีกำไรเติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน มีกำไรประมาณ หกหมื่น กว่าล้าน โอ้โห สุดยอด ปตท.ระบุว่าได้ร่วมแบ่งเบาภาระต้นทุนค่าครองชีพด้านพลังงานลง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้าน ผ่านโครงการต่างๆนะครับ อ่า เช่น สนับสนุนเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกรณีพิเศษ ให้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี แก่ผู้มีรายได้น้อย เช่นร้านค้าหาบเร่แผงลอยนะครับนะก็คือกำไรเยอะแต่เขาก็แบ่งปันคืนพี่น้องประชาชนนะนะเขาว่ามาแบบนั้นนะครับ นี่คือบริษัท อุตสาหกรรมแรกนะคือบริษัทอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกพลังงานนะครับโรงกลั่นทั้งหลายนี่อันดับหนึ่งนะที่มีแนวโน้ม ธุรกิจที่ดีในช่วงภาวะเงินเฟ้อนะครับอุตสาหกรรมที่สองคือเหมืองแร่เออนะฮะเหมืองแร่นะก็อย่างตอนนี้ก็บ้านปูในไทยเนี่ยนะก็ราคาพุ่งกระฉูด นะครับนะก็คือธุรกิจเหมืองแร่เนี่ยเขาบอกว่าในขณะที่หลายประเทศมองหาเชื้อเพลิงชนิดอื่นเพื่อมาทดแทนก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียถ่านหินก็กลับมาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นก็ไปดูหุ้นถ่านหินของไทยแล้วกันนะว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะก็รู้จักแต่บ้านปูนั่นแหละผมอะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าความกังวลเนี่ยนะที่รัสเซียจะตัดท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะในยุโรปเนี่ยเขาก็เลยต้องมองหาถ่านหิน นะเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานแทนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ราคาถ่านหินทั่วโลกเนี่ยมันขึ้นนะอันนี้เฉพาะไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เพราะถ่านหินอย่างเดียวนะแต่ว่าเขาหมายถึงว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบในแง่บวกคือธุรกิจเหมืองแร่โดยภาพรวมนะฮะคือเหมืองแร่แต่จริงๆแล้วก็เฉพาะพูดเฉพาะถึงถ่านหินนั่นแหละนะครับนี่คือธุรกิจที่สองนะครับส่วนธุรกิจที่สามคือสินค้าโภคภัณฑ์ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร <laughs> เขาบอกว่าก็จะมีบริษัท Archer Daniel Midland นะบังกีบริษัทคากิล บริษัท Louis Dreyfus นะฮะอ่านไม่คุ้นหูนะครับบอกแต่บริษัทเหล่านี้คือผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของโลกโดยเป็นผู้นำด้านการสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะธัญพืชอ่าธัญพืชนะ โอเคอันดับที่สามคือทุกธัญพืชทั้งหลายเช่น ข้าวสาลีนะครับแล้วก็พวกเอ่อ ถั่วงาอะไรป่ะ <laughs> นะ เออเอาผมอ่านให้ฟังแล้วกันเขาบอกว่าในยามที่โลกเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารเนี่ยบริษัทพ่อค้าคนกลางเหล่านี้สามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้มีอาหารเพียงพอในพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนเช่นการช่วยเหลือประเทศต่างๆหาแหล่งซื้อข้าวสาลีในช่วงที่กำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนข้าวสาลีจากแหล่งเพาะปลูกสำคัญอย่างยูเครนและรัสเซียแต่ปัญหาการขาดแคลนข้าวสาลีที่เกิดขึ้นส่งผลให้ปัจจุบันข้าวสาลีมีราคาแพงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนอ่านะครับก็อ่ะอันดับที่สามก็คือสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะข้าวสาลีนะครับอันนี้ ราคามันขึ้นธุรกิจที่สี่คือธุรกิจขนส่งทางเรือนะครับอ่านะ เขาว่าการล็อกดาวน์เพื่อสกัดการระบาดโควิดทำให้อัตราการขนส่งสินค้านะอัตราการขนส่งสินค้าพุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มาตรการจำกัดการเดินทางของประชาชนทำให้ท่าเรือต่างๆคับคั่ง และโครงการต่อเรือขนสินค้าใหม่ๆต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวเอ่อ เอ พี Miller Maersk นะบอกว่าเป็นบริษัทขนส่งสินค้ารายใหญ่อันดับสองของโลกปรับเพิ่มประมาณการผลกำไรประจำปีครั้งที่สามรอบปีนี้เนื่องจากภาวะชะงักงานตามท่าเรือต่างที่ยังคงดำเนินการอยู่ก็คือพูดง่ายค่าระวางเรือมันแพงขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าเขากำไรดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเดินเรือแทบไม่ได้นะ <laughs> เออนะคือค่าระวางเรือมันแพงขึ้นคือพวกค่าใช้จ่ายพวกชิปปิ้งต่างๆมันแพงขึ้นนะครับนี่คือธุรกิจที่สี่ธุรกิจที่ห้าคืออะไรคนขายนาฬิกาหรูและไวน์ชั้นเลิศเออเพิ่งรู้นะเนี่ยคือเศรษฐกิจไม่ดีคนแม่งกินไวน์เยอะเหรอ <laughs> หรือยังไง สำหรับคนที่มีเงินเหลือเฟือเพราะว่าเงินเฟ้อประกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำ และการขยายตัวเศรษฐกิจอย่างเชื่องช้าทำให้คนลงทุนแบบปกติไม่ได้ ก็เลยไปลงทุนตัวแทนซื้อขายที่บริษัท Knight Frank ในในอังกฤษระบุว่าอัตราการลงทุนในไวน์ชั้นเลิศและนาฬิกาหรูเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ การลงทุนในงานศิลปะเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ การลงทุนในเหล้าวิสกี้เหรียญกษาปณ์เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ลงทุนในเหล้าเลยเว้ย <laughs> Regency ถือการลงทุนไหม Regency นี่หายากหาเย็นเหลือเกินนะ เออถือเป็นการลงทุนว่า โอ้โหลงทุนในเหล้าลงทุนในนาฬิกาผมยังโอเคนะ ลงทุนในเหล้าวิสกี้เนี่ยนะหรือไวน์เนี่ยนะ มันมันมันราคาขึ้นได้ด้วยเหรอครับเหล้า <laughs> หรือว่ายิ่งนานไป มันจะรสชาติอ่อนลงไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมก็เคยเจอที่เขาบอกว่า รับซื้อเหล้าเก่าอะไรเงี้ยผมก็มันมันมันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วนะเหล้าเก่าเนี่ยกระเพาะปลาเอออันนี้ไม่มีนะผู้ค้ากระเพาะปลาไม่มีนะแต่นี้คือ นาฬิกาหรูกับไวน์ชั้นเลิศนะอ่านี่คือ เป็นแนวโน้มธุรกิจที่ดีนะครับ บรรดานักลงทุนต่างหวังว่าสินค้าพวกนี้ไฮโซทั้งหลายเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นแซงหน้าอัตราเงินเฟ้อ และแนวโน้มยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปีนี้บริษัทบอกโดอินเด็กซ์นะผู้ค้าไวน์ชั้นเลิศรายใหญ่ที่สุดในโลกรายงานยอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ เงินเฟ้อแต่แม่งคนแม่งเก็บไวน์กันเว้ยเออ มันแปลกนะเนี่ย สุดท้ายเขาสรุปว่า ซี พี เอฟ ยอดขายสูงเป็นประวัติการณ์ <laughs> อันนี้ บี บี ซี ต้องการกัด ซี พี เอฟ ด้วยเอ่อบริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะได้รายงานยอดขายประจำปีไตรมาสสองปีหกห้ามียอดขายทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน นับเป็นยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์และมีผลกำไรสุทธิ สี่พัน กว่าล้านบาท โดยกิจการในประเทศไทยของ ซี พี เอฟ มีรายได้จากการขายจำนวน ห้าหมื่น กว่าล้าน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างประเทศมีรายได้จำนวนแสนกว่าล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ผลจากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นและความต้องการบริโภคดีขึ้นจากการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับยอดขายทั้งหมดรวมกันประมาณ แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยเป็นขายนอกประเทศซะแสนล้านเลยนะ ขายในประเทศแค่หมื่นห้าหมื่นล้านเองเหรอ อืม โอเค รายได้หลักๆของ ซี พี นี่ก็มาจากต่างประเทศนะเนี่ย นะครับ ก็นะเป็น สี่ห้า ธุรกิจนะสรุปให้ฟังนะครับ ธุรกิจอะไรที่ได้ประโยชน์จากภาวะเงินเฟ้อ หนึ่ง ธุรกิจพลังงาน สอง ธุรกิจเหมืองแร่ นะครับ สาม ธุรกิจสินค้าโภคภัณฑ์พวกแป้งข้าวสาลีอะไรเงี้ยนะ เออถั่วงาอะไรมาเนี้ย <laughs> ธุรกิจที่ห้าคือชิปปิ้งนะชิปปิ้งขนส่งทางเรือ ธุรกิจที่หกคือนาฬิกา นาฬิกาหรูแล้วก็ไวน์ราคาแพงอ่านะครับนะใครอยากรวยในภาวะเงินเฟ้อก็ไปทำธุรกิจเหล่านี้ <laughs> ที่ผมบอกเนี่ย ทำได้เปล่าไม่รู้นะนั่นแหละอยากรวยก็ไปทำธุรกิจนั้นซะนะครับ